สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดูกับเส้นประยุกต์เส้นนะที่มันมีส่วนสำคัญในการทำงานนะครับ และมันยังบอกแนวสูงต่ำของลักษณะการทำงานด้วยเช่นกันนะครับ เส้นที่หมายถึงนี้ก็คือดูแนวของเส้นสีน้ำเงินกับสีเขียวในฝั่งของมือซ้ายนะครับ สีน้ำเงินคือแนวของวาสนา ที่ออกไปจากตำแหน่งเนินโรคด้วยนะครับและก็สีเขียวก็คือในลักษณะธุรกิจการวางแผนด้วยเช่นกัน เส้นสีน้ำเงินที่มันดูสั้นนะครับยังไม่ผ่านเส้นสมองนี้ตัวนี้มันบอกถึงความลำบาก มันคือความอึดอัดความเหนื่อยความหนักใจในลักษณะของการทำงานเมื่อมันอยู่ในตำแหน่งของเนินโรคแล้วก็มีเส้นตัวนี้ เส้นสีน้ำเงินตัวนี้ฉีกลงมานี่มันจะเป็นเส้นฉีกลงมาเพราะต้นเส้นจะหนาปลายมันจะแหลมลงอันนี้คือ มันเป็นความยุ่งยากในลักษณะที่ว่าตามกฎตามระเบียบข้อบังคับนะเพราะตำแหน่งเนินโรคนี้มันก็ยิ่งมาบวกกับเส้นสีเขียวนี่คือสิ่งที่ต้องวางแผนทำตามแผนตามระบบตามระเบียบที่มันถูกวางเอาไว้ ชีวิตของคนนี้เรียกว่าเป็นชีวิตที่ทำอะไรอยู่ในกฎในกรอบระเบียบของหน่วยงานนะครับ และมันยังมีเส้นตัวนี้สีน้ำเงินนี่ วิ่งเข้าหาเส้นชีวิตตัวเองหมายถึงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย การกระทำการทำงานของเจ้าตัวเนี่ย มันตอกย้ำในเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังรอบคอบ ในการทำงาน เรียกว่าเป็นงานที่หนึ่งละมีกฎมีระเบียบที่ชัดเจน ในการทำงานมีการควบคุมสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการทำงาน ไปตามอะไรตัวนี้ยาวก็คือตามแผนตามกฎตามระเบียบเนี่ยมันจะมาฉีกเข้าหาตัวปลายของเส้นสมองเกิดเป็นสามเหลี่ยมในตำแหน่งนี้อีกคือ สิ่งที่มันอยู่ภายใต้ของคำว่า ความกดดันนะครับมีคำว่าความกดดัน ซ้ายขวาเหมือนกันคือเส้นสีเขียวมันออกตำแหน่งเดียวกันคือกฎระเบียบข้อบังคับสิ่งที่ต้องระมัดระวัง จะเป็นงานรับราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันรวมหมดเพราะเส้นมันบอกเป็นแนวทางว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันไม่ได้บอกถึงว่าตัวอาชีพ นะอาชีพบนโลกนี้มันมีมากกว่าพันอาชีพ เส้นในมือนะตัวที่บ่งบอกถึงอาชีพมันมีแค่ 3-4 เส้นแค่นั้นแหละ มันจึงบอกแนวว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าตัวเนี่ยมันเป็นกรอบเป็นกฎยังไงเข้ามาบ้างหากสมมติว่าคุณทำงานในลักษณะเป็นทำงานในโรงงานอย่างนี้นะสมมตินะคุมเครื่องจักรคุมเครื่องยนต์กลไกในคือที่ทำงานอย่างนี้อันนี้มันก็คือสอนแนวถึงกฎคือระเบียบแล้วมันก็คือความระมัดระวังรอบคอบและความกังวลใจมาแล้วนะ เพราะมันมีคำว่าความปลอดภัยเข้ามาด้วยนั่นแหละ คือการคุมเครื่องจักรเครื่องยนต์มันก็ต้องระมัดระวังเพื่อไม่เกิดความเสียหายดูแลเครื่องยนต์เครื่องจักรให้ควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามระบบอย่างนี้ถ้าเป็นงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ คนล่ะ มันก็คือการคุมลูกน้องการคุมคน ให้ตามไปตามกฎตามระเบียบ ที่ถูกมอบหมายมาให้รับผิดชอบนะครับเนี่ยไอ้ลักษณะของเส้นที่มันออกจากนั้นบวกวาสนาบวกเส้นสีเขียวเนี่ย มันค่อนข้างจะมีความ ทั้งดีและเสียและความซับซ้อนในการทำงานอยู่นะ ข้อเสีย เส้นแบบนี้ลักษณะวาสนาเป็นแบบนี้ ข้อเสียนะมันคือการอาชีพการทำงานมันจะไม่ค่อยจะโดดเด่นตำแหน่งไม่สูง มีตำแหน่งไม่มีมีตำแหน่งแน่นอนแต่ตำแหน่งจะไม่สูงมาก มันจะถูกกดมีเจ้านายแล้วก็ มีระดับ1ระดับ2ระดับ3ที่อยู่เหนือมีระดับบิ๊กระดับรองบิ๊กระดับกลางบิ๊กย่อยลงมาอีกมาคุมตัวนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยใครที่มีเส้น ตำแหน่งนี้ วาสนาไม่ผ่านเส้นสมองแบบนี้
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ตำแหน่งมีขีดจำกัดนั่นแหละนะครับ แต่การทำงานเนี่ยมันโดดเด่นอยู่นะเป็นคนที่มีความพยายามมือเนี่ยเพราะเส้นแต่ละเส้นเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะใหญ่ๆชัดเจนมันบ่งบอกถึงลักษณะนิสัย การทำงานการใช้ชีวิตความจริงจังของคน อย่างชัดเจนนะครับ ดูอย่างมือขวาก็เหมือนกันมีเส้น อุปถัมภ์เส้นช่วยเหลือนี่ แล้วก็เส้นสีเขียวที่มันมาออกมาจากตัวนี้อันนี้ก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่ทำในกฎระเบียบนั้นมันมีตัว เขาเรียกว่ามีเงื่อนไขบางอย่างที่คอยช่วยเหลือผู้ใหญ่เจ้านาย มีกฎมีข้อบังคับ มีอะไรที่มันเป็นตัว เรียกว่าพลาดมามันยังมีสิ่งที่คอยช่วยอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งก็คือเส้นนี้ เส้นคุ้มกันตัวนี้นะ มันหมายถึงทั้งคนนะครับมันเป็นทั้งคนเป็นทั้งสิ่งที่มองมาเห็นและมันยังหมายถึงเป็นกฎข้อบังคับ ที่มาหนุน มาเอื้อให้คนคนนี้สามารถทำงานไปได้ ตามระบบตามระเบียบผิดพลาดมามันก็ยังมีอะไรก็มาเซฟมาช่วยกันในหน่วยงานนั่นแหละ ใครที่มีเส้นคุ้มกันสวยนะมันจะมีอะไรที่คอยช่วย ไม่ว่าทั้งคนหรือสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ การทำงานนี่มันเป็นแบบไหนตัวนี้สามเหลี่ยมใหญ่ๆนี่นะตัวนี้มันเป็นบอกแนวว่า รับใช้ผู้ใหญ่รับใช้เจ้านายงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการอันนี้ชัดเจนมาก
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
มีเกียรติมียศมีตำแหน่งนั่นแหละแต่อย่าลืมว่า มันมีข้อจำกัดของคำว่ายศตำแหน่ง อย่างที่ไล่ฟังไปแล้วแต่ต้นนะครับ ดังนั้นเส้นวาสนาที่ออกจากเนินโรคบวกกับเส้นธุรกิจหรือเส้นวางแผนเนี่ยเส้นสั้นเส้นยาวมันจึงจะมีรายละเอียดที่มันต่างกันอยู่ แต่ในที่นี้เอามือนี้มาบอกก็หมายความว่าสิ่งที่ทำ มันเป็นกฎข้อบังคับที่ระมัดระวังรอบคอบ อยู่ภายใต้เงื่อนไขของกฎระเบียบ และมีคนคุม มีผู้ใหญ่มีเจ้านายที่สูงกว่าอยู่หลายเท่าอีกนะครับ มันเป็นงานที่ออกแนวเสียสละซะส่วนมากนั่นแหละ ยาวจะออกแนวลักษณะเสียสละ แต่สั้น ไม่อยากเสียมันก็ต้องเสีย เรียกว่าเกิดมารับภาระสิ่งต่างๆรายรับรายจ่ายในครอบครัวเนี่ยถ้าเป็นภายในบ้านนะ ถ้าเป็นงานโดยรวมงานส่วนมากมันก็คือคุณก็ต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่นให้คนอื่นใช้ เสียสละอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นครูนี่ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะครับ เกิดมาก็ไม่มีใครอยากเสียเปรียบคนอื่นหรอกแต่เมื่อมันมีเส้นนี้เข้ามา มันย่อมเจอย่อมโดนแน่ๆเสียเปรียบเสียสละ ยอมเสียสละ กังวลใจร้อนใจมีเรื่องให้คิดให้กลุ้มให้เครียดเนี่ยนะครับ มันก็จะออกแนวรายละเอียดลงไปแบบนี้อีกทีหนึ่งนี่คือความหมายของมัน ส่วนจะเป็นไปยังไงมันขึ้นอยู่กับรูปแบบจุดยืนของแต่ละคนที่ใช้ชีวิตเลือกอาชีพที่ต่างกันนะครับ